กูรูของเราวันนี้นะครับท่านเป็นผู้อำนวยการศูนย์ธรรมชาติบำบัดนะครับอาจาร,รย์หยางเผยซันนั่นเองครับสวัสดีครับอาจารย์ค่ะสวัสดีค่ะซึ่งศาสตร์รรที่เราจะใช้วันนี้เนี่ยอาจารย์เคยมาสอนวิธีการทาอวสาบแก้วการครอบแก้วะนะครับแต่วันนี้จะเป็นการก,ก,กดจุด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 เ <ๆ S 1> นี่ยนะมือเราธรรมดาเนี่ยนะใช้ใช้มือของเรามากด ไม่ต้องมีอุปกรณ์ใดๆทั้งสิ้ออไม่ต้องไม่ต้องแล้วเราสามารถทําเองได้ไหมคะหรือว่าจะต้องเฉพาะอาจารย์ทําอย่างเดียวของสองให้เราทําง่ายๆเรารู้ทีวีก็ทําได้ร่างรูที่ลกแม่ก็ทําได้อันนี้มันมีมานานหรือยังครับสาร์นี่สังนี้จริงๆก็ของเหมือนกับฝังเข็มเหมือนกันมีแต่ว่าฝังเข็มเขาต้องใช้เข็มเข้ามาที่จุดแต่ของเราก็ใช้ใช้นิ้วมากก อ,อถ้าอย่างนั้นผมย้อนไปนิดนึงว่าอามาพลึกอามาพากโรคนี้มันเกิดจากอะไรครับตามแพทย์แผงจิงว่าของอามาพึ่อามาพากก็เกิดจากว่าเส้นเลือดอุดตันที่สมองค่ะนี่ก็ยังไม่หนักแล้วอีกอย่างหนึ่งก็เส้นเลือดของสมองแตกอันนี้ทําให้อามาพักบางทีเราอุดตันหนูที่ข้างซ้ายก็ข้างนี้ก็เครื่องไหวไม่ได้ก่แต่อุดตันหนูที่ข้างนี้ข้างนี้ก็เครื่องไหวไม่ได้เช่นอาการชา ก็จะเป็นอาการเริ่มต้นเออเราเราบางคนน่ะรู้สึกว่าไอ้ทำไมช่วงนี้น่ะชาแล้วก็ยกยกมือไม่ได้เป็นข้างหนึ่งนะไม่ได้สองข้างนอนนอนตะแคงปุ๊บตื่นเช้ามาแขนข้างนี้จะช้าอ๋อนี่ไม่เกี่ยวนี่ไม่เกี่ยวนะต้อกพาอยากเข้าใจผิดค่ะอาจารย์แล้วอย่างนี้มันมีสาเหตุที่เป็นโอกาสเสี่ยง ที่จะทําให้เส้นเลือดในสมองนี่มันมันบางทีกงกงก่วกงอุกตังนะเขาบอกออดีกรู้สึกว่ายิงหัวปวดหัวแล้วบางครั้งเขาทำไมไอ้พูดออกมาไม่ได้แต่ทางว่าทางว่าทางว่าอีกช่องหนึ่งก็หายหรือบางทีก็ปักเปรี้ยวไปแล้วก็อีกช่องหนึ่งก็หายหรือมือชาอย่างนี้ก็ต้องระวังแล้วก็เส้นเลือดเขาอุกตังแล้วมีแต่ยังไม่หนักอุ้ยนี่ตรงกันก็ป้องกันกับรักษาหรอ คือคือในศาสตร์แพทย์แผนจีนเนี่ยก็จะบอกเป็นเรื่องของเส้นเลือดอุดตันใช่ครับแต่บางบางศาสตร์เขาจะบอกเป็นเรื่องของระบบประสาทค่ะค่ะมันเหมือนกันไหมครับอาจารย์เออนี่ก็ของภาษาปัจจุบันภาษาโบราณเราก็ไม่รู้ว่าเขาเราไม่รู้เราก็เชื่อทางแพทย์แผนจีนอย่างเดียวแต่แต่ของทางศาสตร์แพทย์แผนจีนเนี่ยก็จะพูดถึงเรื่องของเส้นเลือดการตันของเส้นเลือดของอามาพักเราพูกจริงๆนะป้องกันสํำคัญหอรักษารอถึงว่าเข้าลงบังหรอวะยากแล้ว โอกาสหายเลย10%น้อยเลยเกินประมาณไม่ถึง10%กลับมาปกติแต่90%น็ไม่ตาก็ช็อกลีเราไม่ได้แต่ไม่ได้กลับออกมาก็เป็นเป็นมือพิการได้ขาไม่ได้ครบคเลยสามครั้งที่สุดว่ากล่องเข้าโรงพยาบาลบางยังไม่ไม่เส้นเลือดยังไม่แตกนะเราต้องรักษาก่องหรือบางบางคุก็ว่าไอ้ผมไม่รู้ว่าเป็นหรื่องอะไรอย่างนี้เราแนะนำว่าป้องกันไว้ดีก่อนค่ะสามารถป้องกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมคะอาจารย์ของของเมืองจริงนะของ กะซองสถานะสงนะเขาก็ออกรายการทีวีเมื่อกีก็แนะนำว่าชาวบ้านทุกวงกนังนกบจุกนี้เรียกว่าเหือกูเท่ากับหนึ่งวังเราจะดับป้องกันไว้ก็ไม่มีปัญหาอะไรหนึ่งวังสองนาทีสองนาทีก็สี่นาทีอย่างนี้โอกาสเป็นอามพากงาโน้ยเลยเกิงเดี๋ยวอาจารย์ครับอาจารย์กำลังจะบอกว่าการกดจุดสามารถป้องกันโรคอัมพฤตอัมพาตก็คือมันจะช่วยทําให้เส้นเลือดไม่อุดตันได้ตั้งที่สมอง ไม่กี่จุดครับมีจุกเหลียวเองคือก็ทำง่ายง่ายก็คือจุดเหอกู่ที่อาจารย์บอกนั่นะคะภาษาจีนกลางเรียกว่าเหอกู่เดี๋ยวอาจารย์ผมขออนุญาตจับที่มืออาจารย์นะฮะเหอกู่นี่อยู่ตรงนี้แต่แต่เราต้องสองข่ายหาอย่างไรนะแล้วก็มือมือไซทำอย่างนี้มือซ้ายนะฮะคุณผู้ชมถ้าเกิดดูอยู่ที่ทางบ้านนะครับเราทําไปพร้อมกันอาจารย์คว้ามือนิดนึงให้กล้องใหญ่นิดนึงนะฮะอ่าันนี้เป็นความรู้ผมว่าเออาาปย่งนี้้แลวมือมือกด กดไปแล้วเนี่ยยังไงก็ไม่เป็นอันตรายเลยบอกเส้นให้เลยนะเหมย์ขวก็เราแหงเส้งนี่ไหมแหงเส้งนี่ไหมเอาเส้นนี่มาติดไว้ติดไว้เดี๋ยวที่นี่อ๋อเส้นเส้นข้อนิ้วแรกนะฮะ